เจ้าหน้าที่ที่ล็อกอินเข้าไปในสิทธิ์เจ้าหน้าที่ก็จะใช้งานวิธีแบบเดียวกันนะคะในส่วนของเมนูรายการเช่าล็อกตลาดนะคะ นะคะหลังจากนั้นเราก็จะมีในส่วนของ รายการเช่านะคะรายงานนะคะ รายงานตรงนี้เราก็ซอสนะคะว่าเราอยากจะดูอะไรเนาะอยากดูว่า มีพ่อค้านะคะ ชื่ออะไรบ้างนะคะเข้ามาเช่าแบบไหนบ้างนะคะก็จะเป็นการแสดงรายการให้เห็นเนาะมาดูประเภทการเช่าเช่าแบบรายเดือนมีกี่คนอะไรเงี้ยค่ะเช่าแบบรายวันมีกี่คนนะคะ แล้วก็นะคะ พ่อค้าใจดีสินะคะแล้วก็สมมุติว่าเราอยากจะดูว่าภายในเดือนนี้อะค่ะนะมี คนเช่านะคะ กี่คนแล้วก็ลองเลือกวันที่นะคะว่าในช่วงตั้งแต่วันที่10จนถึงวันที่17นะคะมีคนเช่าอยู่ก็คือพ่อค้าใจดีนะคะก็จะเป็นรายการที่ list ขึ้นมาให้นะคะ ในส่วนของ Export เนาะตรงนี้ก็จะออกมาเป็นเหมือนตารางนะคะที่แสดงในรายงานตรงนี้แหละแต่ว่าเราสามารถ Export นะคะออกมาเป็นลักษณะของ หน้าตาของ Excel ได้นะคะเผื่อเราได้ใช้ข้อมูลนี้ไปดำเนินงานนะคะในส่วนอื่นต่อไปนะคะ ก็จะเป็นลักษณะของ Excel นะคะ นะคะ อันนี้คือตัวอย่างนะคะกระบวนงานนะคะขั้นตอนกระบวนงานของระบบบริหารจัดการตลาดนะคะ มีอีกเมนูนึงค่ะก็จะเป็นรายการการชำระเงินเนาะนะคะการชำระเงินแล้วก็เหมือนเดิมค่ะเราก็จะซอสนะคะพ่อค้าแม่ค้านะคะซอสว่ามีค้างชำระไหมนะมีรอชำระอยู่กี่คนอะไรเงี้ยค่ะหรือมีชำระแล้วกี่คนถ้าเราอยากรู้เราก็มาซอสเลือกตรงนี้ได้นะคะ กำหนดเป็นตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่ ก็ได้นะคะ ก็จะแสดงผลประมาณนี้นะคะในส่วนของหน้าจอ นะคะ อันนี้คือ กระบวนงานนะคะของระบบบริหารจัดการตลาดนะคะ วิทยากรจะลองเข้าไปในสิทธิ์ของ เจ้าหน้าที่นะคะให้ดูนะคะ ย่อหน้านิดนึงจะได้เห็น สิทธิ์เจ้าหน้าที่เนาะ อาจจะเป็น ก็จะพิมพ์สิทธิ์เจ้าหน้าที่ลงไป รหัสผ่านแล้วก็จะ สมมติไปก่อนเมื่อกี้เอาง่ายๆแล้วก็จะ1 ถึง 6นะคะ อันนี้ก็จะเป็นในสิทธิ์ของเจ้าหน้าที่นะคะที่ได้รับสิทธิ์ให้ใช้งานในสิทธิ์เจ้าหน้าที่นะคะก็จะ เห็นเมนูนะคะ การจัดการข้อมูลหลักนะคะโซนตลาดนะคะล็อกตลาดที่เราสามารถเข้าไปบริหารจัดการข้อมูลได้เนาะแล้วก็ทำการให้เช่านะคะ ให้เช่าจากนั้นเราก็ดูรายงานการเช่านะคะแล้วก็รายงานการชำระเงินได้เช่นกันนะคะ ในส่วนของการตั้งค่านะคะ หลังจากวันนี้เนาะวิทยากรก็จะไปปิดเมนูนี้นะคะก็คือจะไม่ให้สิทธิ์ของ ไม่ให้เจ้าหน้าที่นะคะสามารถตั้งค่าตรงนี้ได้เพราะว่าเราจะให้สิทธิ์เฉพาะผู้ดูแลระบบเท่านั้นนะคะตอนนี้ที่เปิดไว้เพราะว่าเผื่อนะคะได้ทดลองใช้งานก็จะได้เข้ามาดูสิทธิ์นะคะได้ง่ายๆนะคะเวลาที่เราต้องการที่จะสลับไปทดลองใช้งานสิทธิ์อื่นๆนะคะก็จะเปิดเมนูนี้ไว้ให้ดูก่อนนะคะว่าจะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะคะ นี่คือในสิทธิ์ของ เจ้าหน้าที่ทดลองในสิทธิ์ของผู้บริหารนะคะ ในสิทธิ์ของผู้บริหาร ระบบเจ้าหน้าที่ก่อนนะคะแล้วก็เข้าในสิทธิ์ของผู้บริหารเนาะ แล้วก็ล็อกอินเข้าไปนะคะก็จะเห็นประมาณนี้ค่ะ มีรายการอะไรบ้างเนาะก็จะมีรายการเกี่ยวกับรายงานต่างๆนะคะ ก็จะเป็นหน้าตานะคะอย่างที่แสดงรายงานการเช่านะคะก็ search จากพ่อค้าแม่ค้าได้นะคะหรือ search จากประเภทการเช่าหรือวันที่ตั้งแต่วันที่ถึงวันที่ได้นะคะเขาก็จะแสดงในตารางด้านล่างให้เราเห็น หรือจะเป็นรายงานการชำระเงินนะคะอยากดูว่า พ่อค้า ID เนี่ยนะคะ ชำระเงินแล้วหรือยังเนาะก็เลือกชื่อพ่อค้าได้นะคะหรือเราจะเลือกเช็คจากสถานะก็ได้นะคะว่าสมมติว่ายังค้างชำระอยู่นะมีไหมนายดียังไม่ค้างชำระนะแต่ถ้าเกิดว่า เป็นพ่อค้าใจดียังมีค้างชำระอยู่อะไรประมาณนี้นะคะ ค่ะอันนี้ก็จะเป็นภาพรวมนะคะกระบวนงานทั้งหมดนะคะของระบบบริหารจัดการตลาดนะคะ โอเค นะคะสำหรับนะคะ ท่านใดนะคะที่ ได้ทำการนะคะเข้าไปใช้งานนะคะก็ วิทยากรก็ขอนะคะคำ ข้อเสนอแนะด้วยนะคะว่ามีต้องปรับตรงไหนให้เพิ่มเติมไหมนะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะก็ขอให้ทางผู้ใช้งานเนาะได้ทำการรวบรวมให้กับทางวิทยากรหน่อยนะคะวิทยากรก็จะได้ นำมา พัฒนานะคะในส่วนของเวอร์ชันถัดไปเพื่อให้ใช้งานได้ เต็มประสิทธิภาพนะคะ โอเคค่ะในส่วนของระบบตลาดนะคะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ
ระบบ เพิ่มระบบการจัดการคิวรถสามล้อนะครับ
เดี๋ยวสักครู่นะคะพอดีว่าเสียงไม่ค่อยชัดค่ะ
พี่มียับมาเยอะ
ถามหน่อยพี่เจถามเลย
<laughs>
มันลำบอกระบบนะ
อ่ะ
จ้า
ทำระบบเพิ่มระบบได้ไหม
มันบ่ต้องตุกสามล้อ
การตลาด
มันต้องมีค่ามูลฝอยค่ะจะสอนบ่ค่ะ
ค่ามูลฝอย
มีค่ามูลฝอยตลาด
มีค่ามูลฝอยตลาดไหมคะ
ค่ามูลฝอยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ระบบนี้จะไม่มีค่ามูลฝอยค่ะแต่ค่ามูลฝอยจะไปอยู่ในส่วนของระบบอีกส่วนหนึ่งค่ะที่เป็นการจัดการเก็บค่าขยะพวกค่าขยะนี้ใช่ไหมคะถูกไหมคะ
อ๋อ ต้องถาม ค่ะ
ใช่ไหมใช่ค่ะ
ใช่ค่ะมันจะไปอยู่ในอีกส่วน
อ๋อต้องไปถามของ
ระบบหนึ่งอะค่ะ
กองสารเหรอคะ
เพราะว่าเราออกเป็นไม่ได้เราออกเก็บภาพขยะก่อนเนี่ย
กองสามอันนี้เราเรียกว่าค่าธรรมเนียมเนาะถูกไหมคะวิทยากรเข้าใจถูกไหม
ใช่ค่ะ
ประมาณ
ค่าธรรมเนียมจะไปอยู่ในส่วนของระบบการจ่ายค่าธรรมเนียมอีกทีนึงอะค่ะ
แม่นต้องถามตัวนั้น
จะไป จ่ายค่าธรรมเนียมเนาะก็จะเป็นค่าธรรมเนียมต่างๆจะอยู่ในนั้นนะคะ
อืมตัวนี้ระบบการจัดการตลาดอย่างเดียวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อโอเคค่ะ
ไม่รวมกับรถ
ไม่
บ่ตัวนี้มีค่ามูลฝอย
ไม่รวมกับค่าขยะ
ค่าเช่า
ค่ะโอเคค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ภาพสวย
ก็ถ้ายังไงนะคะถ้าเกิดว่ามีข้อเพิ่มเติมนะคะขออนุญาตรบ ทางทีมงานเรารบกวนนะคะรวบรวมให้กับทางวิทยากรอีกทีนึงนะคะขอบคุณมากเลยค่ะขออนุญาตถัดไปเลยนะคะ ถัดไประบบถัดไปค่ะ ปึ๊บขอปิดระบบตลาดไปก่อน ระบบถัดไปของเราคือ เป็นยืมคืนค่ะยืมคืนพัสดุอุปกรณ์นะคะลิงก์เดียวกันนะคะก็จะเป็นหน้านี้เนาะ ยืมคืนพัสดุจะเป็นตัวนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นระบบยืมคืนระบบยืมคืนนี้นะคะก็จะมีในส่วนของการดูแลเรื่องของ อุปกรณ์ต่างๆนะคะที่เราให้บริการสำหรับ เจ้าหน้าที่รวมไปถึงเราให้บริการสำหรับประชาชนนะคะที่มีความประสงค์ที่จะต้อง ที่อยากจะยืมคืนอุปกรณ์ของเราไปใช้งานอะไรอย่างเงี้ยนะคะรวมไปถึงนะคะในส่วนของการจองในที่นี้ก็จะรวมไปถึง การให้นะคะประชาชนนะคะหรือเจ้าหน้าที่เนี่ยได้มีการจองหรือขอใช้สถานที่นะคะเช่นพวกห้องประชุมต่างๆหรือสถานที่ต่างๆนะคะที่เรามีเอาไว้อำนวยความสะดวกให้กับผู้ขอรับบริการนะคะ ขออนุญาต เข้าไปดู <laughs> สิทธิ์ในที่นี้นะคะสิทธิ์ผู้ใช้งานเนาะในระบบนี้นะคะก็จะมีอยู่ทั้งหมด4สิทธิ์นะคะ อันดับแรกเลยก็คือผู้ดูแลระบบนะคะผู้ดูแลระบบในที่นี้นะคะ ทางทีมงานก็ได้นะคะ ให้สิทธิ์ในการที่จะเข้าไปบริหารจัดการนะคะได้ ในทุกเมนูนะคะ ส่วนสิทธิ์ที่2นะคะก็จะเป็นในสิทธิ์ของเจ้าหน้าที่ที่ได้รับผิดชอบนะคะในการที่จะเข้ามา บริหารจัดการ ข้อมูลนะคะกับระบบนี้นะคะแล้วก็ในสิทธิ์ที่3ก็จะเป็น ประชาชนทั่วไปนะคะที่ มีการที่จะร้องขอข้อมูลเข้ามาว่าต้องการที่จะขอยืม พัสดุอุปกรณ์อะไรไหมหรือต้องการที่จะขอใช้สถานที่ตรงไหนไหมอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็จะเป็นสิทธิผู้บริหารก็จะอยู่ในส่วนของการเข้าไปดูรายงานต่างๆเนาะไม่ว่าจะเป็นรายงานของ การขอใช้งานการยืมการคืนการจองการขอใช้สถานที่อะไรประมาณนี้นะคะ เข้ามาที่ หน้าหลักของ แอดมินนะคะวิทยากรขอ แนะนำในส่วนของแอดมินเนาะเพราะว่าแอดมินเนี่ยกับเจ้าหน้าที่เนี่ยนะคะก็จะมีแค่มีบางเมนูที่เจ้าหน้าที่ทำงานไม่ได้แค่นั้นเองเนาะในส่วนเมนูอื่นๆนะคะเจ้าหน้าที่คนที่รับผิดชอบในการที่จะดูแลระบบนี้นะคะเขาก็จะทำงานได้นะคะตามเมนูคล้ายๆกันกับ แอดมินเลยนะคะเพียงแต่ว่าจะจัดการผู้ใช้ไม่ได้แค่นั้นเองนะคะ ซึ่งในภาพรวมของแอดมินก็จะมีครบถ้วนนะคะสำหรับทุกเมนูที่ต้องใช้งานนะคะในส่วนของแอดมินเนาะเข้ามานะคะ ขออนุญาตไปอย่างรวดเร็วเนาะเพราะ step งานก็จะคล้ายๆกันนะคะอันดับแรกก็จะมาเพิ่มผู้ใช้งานก่อนนะคะเพิ่มผู้ใช้งานก่อนนะ นะคะเหมือนเดิมค่ะต้องการเพิ่มผู้ใช้งานใช่ไหมเราก็จะคลิกที่เพิ่มนะคะแล้วก็กรอกข้อมูลนะคะชื่อนามสกุล username password นะคะสำหรับผู้ใช้งานที่ต้องการใช้งานเนาะ แล้วก็บอกว่านะคะผู้ใช้งานนะคะ อยู่ในกองไหนหรืออยู่ในแผนกไหนนะคะก็เลือกด้วยนะคะเพราะว่า บางทีสิทธิ์ตรงนี้นะคะเราอาจ จะต้องมีการยืนยันนิดนึงนะคะว่าผู้ใช้งานเนี่ยหรือคนที่มาร้องขอใช้สถานที่นะคะหรือมาขอยืมคืนเนี่ยนะคะคือใครอยู่แผนกไหนอะไรประมาณนี้ค่ะ ส่วนกำหนดสิทธิ์ค่ะก็จะบอกว่า จะให้เป็นทำหน้าที่อะไรนะคะผู้ดูแลระบบไหมเจ้าหน้าที่นะคะหรือเป็นประชาชนทั่วไปหรือผู้ใช้ทั่วไปรวมไปถึงเป็นผู้บริหารหรือเปล่านะคะ อันนี้ขอปึ๊บสวอปหน้าจอว่าพอบันทึกแล้วก็จะได้หน้าจอประมาณนี้นะคะก็จะได้รายการประมาณนี้ ถ้าต้องการแก้ไขค่ะสมมติต้องการแก้ไขเนาะ คนล่างสุดเลยนะคะแล้วก็คลิกเข้าไปแก้ไขนะคะก็จะมีหน้าจอเหมือนเดิมค่ะแล้วก็เข้าไปแก้ไขข้อมูลชื่อนะคะ นามสกุลต่างๆเนาะอีเมลนะคะเลือกกองผิดก็ลองเลือกกองใหม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะนะคะแล้วก็เลือกกำหนดสิทธิ์ผิดก็เลือกใหม่ได้นะคะพอแก้ไขเสร็จแล้วก็บันทึกข้อมูลนะคะบันทึกข้อมูล หรือจะลบได้ไหมนะคะก็ลบได้เหมือนกันถ้าเป็นในสิทธิ์ของ แอดมินหรือเจ้าหน้าที่ที่ได้รับสิทธิ์ในการที่จะบริหารจัดการข้อมูลตรงนี้นะคะก็จะลบข้อมูลได้นะคะจะลบหรือไม่ลบไม่ลบเนาะก็ขึ้นอยู่กับเราเนาะสมมติว่ายังไม่ลบนะคะเราก็จะ cancel ไปก่อนค่ะ นี่คือผู้ใช้งานนะที่อยู่ในระบบของเรานะคะ ถัดไปนะคะก็จะเป็นข้อมูลอีกข้อมูลที่เราจะต้องจัดการเนาะก็คือข้อมูลของแผนกค่ะ ก็คือกองของเรานะคะอันนี้ก็จะเป็นข้อมูลตัวอย่างนะคะว่าเดี๋ยวเรามีกองอะไรบ้างเนาะสมมติว่าเราต้องการเพิ่มกองเพิ่มชื่อกองหรือเพิ่มชื่อแผนกนะคะเราก็จะเข้ามา ใส่รหัสแผนกถ้าเกิดว่าเรามีรหัสอื่นๆเราก็จะพิมพ์เข้าไปเนาะว่ารหัสแผนกเรารหัสนี้นะอะไรเงี้ยนะคะชื่อแผนกว่าอะไรหรือชื่อกองว่าอะไรมีรายละเอียดไหมนะคะในส่วนของรายละเอียดก็ไม่ฟิกให้คีย์เหมือนกันเนาะก็คือจะคีย์ข้อมูลก็ได้หรือไม่คีย์ก็ได้ประมาณนั้นนะคะ จากนั้นเราก็บันทึกข้อมูลลงไปเนาะ เมื่อกี้ที่ขึ้นสีแดงเพราะว่าวิทยากรไม่ได้กรอกข้อมูลให้ดูนะคะ <laughs> ก็เลยขึ้นสีแดงเนาะเราจะมาใช้ข้อมูลที่เรากรอกแล้วตรงนี้ค่ะ พอเรากรอกแล้วถ้าบันทึกได้เนาะมันก็จะขึ้นแบบนี้นะคะที่หน้าจอที่เราเห็นนะคะก็จะเป็นรายการเนาะว่ามีแผนกอะไรบ้างประมาณนี้นะคะแก้ไขได้ค่ะก็คลิกที่แก้ไขแล้วก็ ไปเปลี่ยนข้อมูลนะคะที่ต้องการแก้ไขเนาะแล้วก็บันทึกเหมือนเดิมค่ะ ลบก็เหมือนเดิมนะคะ